สวัสดีครับทุกคน Welcome back to Driven Reivews World วันนี้เรามีรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่ทุกคนรอคอยกันมานานมากนั่น ก็คือ Toyota Land Cruiser Prado TX รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV สุดแกร่งที่ผสมผสานทั้งความหรูหราความทนทาน และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมบอกเลยครับว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกมุมมองตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกการขับขี่ภายในห้องโดยสาร ไปจนถึงราคาค่าตัวแบบจัดเต็มพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Land Cruiser Prado TX รุ่นใหม่ครับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่เรียบหรูแต่ยังคงความดุดันตามสไตล์โตโยต้าเริ่มจากด้านหน้าไฟหน้าเลดแบบ สาม มิติให้ความสว่างชัดเจน ทั้งกลางวันและกลางคืนกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ ตัดกับโลโก้โตโยต้าสัญลักษณ์ความแข็งแรงของแบรนด์เสริมความมั่นใจเมื่อขับบนถนน หรือทางวิบากด้านข้าง ตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราช่วงล่างสูงทำให้เหมาะกับการลุยทั้งเมือง และเส้นทาง Off-road ล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วให้ความรู้สึกทรงพลังและหมอ ขั้นคงส่วนด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ พร้อมสปอยเลอร์และกันชนหลังที่ออกแบบให้ลุยน้ำหรือทางขรุขระได้สบาย ต่อมาเรื่องสมรรถนะและเครื่องยนต์ Land Cruiser Prado TX สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล หรือเบนซินให้กำลังสูงสุด ประมาณ สามร้อย แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตัน เมตรทำงานคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่นุ่มนวลมาก และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full time ทำให้สามารถลุยทางฝุ่นทางโคลน หรือทางหินได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติทำให้การขับขี่ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนุ่มนวลไม่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดขับขี่หลายแบบทั้ง Eco Sport Off-road ทำให้ปรับตัวตามสภาพถนนได้ง่ายมากบอกเลยครับว่า Prado TX รุ่นนี้ขับสนุกมั่นใจและทรงพลังสุดๆ พอพูดถึงห้องโดยสารและคอนโซลหน้าต้องบอกเลยว่าหรูหรา และทันสมัยมากการออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบาย และความปลอดภัยเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้า แปดถึงสิบ ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและความร้อนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ตามความต้องการสำหรับครอบครัว หรือผู้โดยสารที่ต้องการความสบายสูงสุดคอนโซลหน้ามีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทาง GPS และเครื่องเสียงคุณภาพสูง JBL หรือ Premium Sound System ที่ให้เสียงใส ชัดเจนทุกย่านความถี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมเสียงโทรศัพท์และ Cruise Control ทำให้การขับขี่ง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับระบบความปลอดภัย Toyota ใส่มาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที โอ ซี และระบบช่วยขึ้น ลงทางชัน HAC และ DAC รวมถึงระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจแม้ ในสภาพถนนยากลำบาก ทั้งยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Detection และระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning บอกเลยครับว่าความปลอดภัยครบเครื่องสุดๆ เรื่องการใช้งานจริง Land Cruiser Prado TX สองพันยี่สิบหก เหมาะทั้งการขับขี่ในเมือง และการลุยทางไกล ด้วยเครื่องยนต์ที่แรงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงระบบช่วงล่างนุ่มนวลทำให้การเดินทางยาวๆ ไม่เมื่อย และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์สำหรับครอบครัวได้สบาย นอกจากนี้ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนทำให้ทุกคนในรถ เย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด เมื่อพูดถึงราคาค่าตัวในตลาดประเทศไทย Land Cruiser Prado TX รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจเกิน สี่ ล้านบาท ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพ สมรรถนะ และความหรูหราที่ได้รับบอกเลยครับว่าเป็น SUV ที่ลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่ามาก ทั้งในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัย และความทนทาน สรุปเลยครับว่า Toyota Land Cruiser Prado TX สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องที่สุด ในคลาสของมันดีไซน์ภายนอกหรูหรา และดุดันสมรรถนะเครื่องยนต์แรง และนุ่มนวลระบบช่วงล่าง และขับเคลื่อนสี่ล้อทำให้สามารถลุยทางวิบากได้สบายห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งสบายระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาค่าตัวที่คุ้มค่าบอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหา SUV ครอบครัวหรือรถลุยที่หรูหรา และทนทาน Land Cruiser Prado TX สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายนี้อย่าลืมครับทุกคนกดไลค์เพื่อสนับสนุนช่องของเราแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลรถและ subscribe ช่อง Driven Reviews World เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตล่าสุดบอกเลยครับว่าคุณจะได้เห็นรถหลายรุ่นที่ทั้งแรงทั้งหรูและครบเครื่องแน่นอน และนี่ก็เป็นรีวิว Toyota Land Cruiser Prado TX สองพันยี่สิบหก